ครับสำหรับ EP นี้นะครับ เราจะมาทำแกนรองปีกนะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ใช้โฟมที่เหลือจากที่ ตัดออกจากทำปีกนะครับ แกนรองปีกเนี่ยจะต้อง ทำให้เกิดมุมเงยนะครับ อย่าง 3-5 องศานะครับ มาวัดกันเลยนะครับ ชายหน้าด้านหน้าแกนรองปีกจะต้องสูงกว่า ด้านหลังนะครับ ด้านหน้าให้ตัด ให้วัด 1 เซนนะครับ ด้านหน้า 1 เซน ด้านหลัง 8 มิลนะครับ 8 มิล 8 มิลลิเมตร เสร็จแล้ว วัดเข้ามา ด้านใน 1 เซน เพื่อที่จะทำ เฉียงนะครับ มาดูใกล้ๆนะครับ ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ1 เซนนะครับ แล้วก็ทำการตัด ก็แกนรองปีกก็จะมีส่วนทำให้เกิด มุมยกนะครับ เสร็จแล้วก็ตัดตาม รอย นะครับได้แล้วครับ แบบนี้นะครับ แกนรองปีกครับ แล้วก็ดูว่าขัด ให้เรียบนะครับ ขัด เรียบร้อยครับ แกนรองปีกครับ EP นี้ฝากไว้ในเพียงเท่านี้ครับ